พระราชกรณียกิจซึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสืบทอดต่อจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแต่ต้นรัชกาลคือ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร ดังที่พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยลาภพฤทธิยากรทรงพระนิพนธ์ไว้ว่า ตั้งแต่เสด็จขึ้นเสวยราชย์ได้ทรงพยายามแสวงหาความรู้ในท้องที่ และภาคเพียรจะทรงเยี่ยมเยียนประชาชนของพระองค์อยู่เนืองนิด ระหว่างวันที่ 6 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2469 จึงเสด็จเลียบมณฑลฝ่ายเหนือเป็นคราวแรก เมื่อรถไฟพระที่นั่งออกจากสถานีรถไฟหลวงจิตรลดาขึ้นไปตามหัวเมืองต่างๆได้หยุดตามสถานีรายทางเพื่อประทับแรม และทรงเยี่ยมราษฎรเป็นระยะระยะ ที่เมืองพิษณุโลก อุตรดิตถ์ แพร่ นครลำปาง พะเยา เชียงราย แล้วย้อนกลับนครลำปาง ถึงปลายทางที่นครเชียงใหม่ ซึ่งจัดการรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ เพราะเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรีเสด็จขึ้นไปถึงเมืองเชียงใหม่ เริ่มจากจัดช้างพระที่นั่งนำเสด็จเข้าสู่เมือง มีพิธีทูลพระขวัญ แล้วเจ้านายชายหญิงฟ้อนถวายตัว ในครั้งนั้น ทรงรับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายช้างสำคัญ โปรดให้สมโภชขึ้นระวางเป็นช้างสำคัญประจำรัชกาล พระราชทานนามว่า พระเศวตคชเดชดิลก หลังจากเสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือแล้ว ต่อมาในพุทธศักราช 2471 ได้มีพระราชปรารภจะเสด็จเลียบมณฑลภูเก็ต สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิต เสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ทรงประชุมปรึกษากำหนดการเสด็จพระราชดำเนินร่วมกับทุกฝ่าย โดยเฉพาะการจัดสถานที่ประทับแรมเพราะต้องเสด็จปรอนแรมไปในทะเล รวมทั้งมีพระราชกิจเสด็จเยี่ยมราษฎรและทอดพระเนตรกิจการต่างๆหลายแห่ง แต่แล้วความกังวลของคณะผู้เตรียมการเสด็จพระราชดำเนินก็คลายลง เมื่อมีพระราชกระแสมาว่า การนอนนั้น ถ้าที่ไหนไม่จำเป็นต้องนอนบกให้นอนในเรือได้ก็เป็นการดี เพราะเรือนั้นเคยกันแล้วไม่แปลกที่ เส้นทางการเสด็จพระราชดำเนินเริ่มจากขบวนรถไฟพระที่นั่งออกจากสถานีรถไฟหลวงจิตรลดาถึงพัทลุง ตรัง แล้วเปลี่ยนเป็นประทับเรือพระที่นั่งศรีธรรมราช จากอำเภอกันตังไปยังปากอ่าว เพื่อประทับเรือพระที่นั่งมหาจักรีไปยังระนองต่อไปถึงมณฑลภูเก็ต จากภูเก็ต เสด็จโดยรถพระที่นั่ง ประพาสเมืองพังงาสลับกับการประทับเรือพระที่นั่งประพาสเกาะต่างๆรวมเวลาที่เสด็จเลียบมณฑลภูเก็ตนาน 19 วัน การเสด็จพระราชดำเนินไปยังหัวเมืองเหนือและหัวเมืองภาคใต้ทั้งสองคราว ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระแสงราชสาตราประจำเมืองที่เสด็จไปถึงเป็นครั้งแรกทุกเมือง ตามธรรมเนียมที่เริ่มมาแต่ในสมัยรัชกาลที่ 5 ด้วย